วันนี้ เป็นวันทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างองค์พระสังกัจจายน์บารมีหลวงพ่อแพ ของวัดสิงห์สุทธาวาส ตำบลโพธิ์สังโฆอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี อาตมาภาพ ต้องขอบคุณ ในคุณญาติโยมทุกท่าน ที่ได้มาร่วมในงานนี้สำเร็จลงไป ได้ด้วยดี ซึ่งมี คณะเจ้าภาพ กฐินทุกๆคันทุกๆคน แล้วก็ คณะของญาติโยมที่นำอาหารหวานข้าวมาถวายพระภิกษุ ในวัดสิงห์ ตลอดจนพระเถรานุเถระ ที่มาเจริญธรรมจักรกับปวัตตนสูตรและมานั่งปรก ปลุกเสกหลวงพ่อพระสังกัจจายน์บารมีหลวงพ่อแพในครั้งนี้ ซึ่งได้นำอาหารมาเป็นจำนวนมาก ถือว่างานนี้